ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง He Said นะครับ วันนี้เป็นเรื่องของรอบซ้อมนะครับหรือ practice round ผมเชื่อว่านักกอล์ฟหลาย ๆ คนนะครับยังเข้าใจวัตถุประสงค์ของรอบซ้อมที่ผิดพลาดนะครับท่านอาจจะเป็นมือใหม่ ท่านอาจจะเป็นการซ้อมที่จะไปเล่นกับเพื่อนในวันรุ่งขึ้น หรือสัปดาห์ถัดไป หรือแม้กระทั่งเป็นทัวร์นาเมนต์ย่อย ๆ ที่เรากำลังจะไปแข่ง เราต้องเข้าใจวัตถุประสงค์ของรอบซ้อมก่อน เพราะผมเชื่อว่านักกอล์ฟโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะใช้รอบซ้อมเป็นตัวทำนายนะครับว่าเมื่อเราไปเล่นในรอบจริงผลงานจะเป็นอย่างไร ถ้าออกมาไม่ดีเราก็จะรู้สึกว่าโอ้โหเดี๋ยววันจริงเราต้องแย่แน่ หรือในทางกลับกันในรอบซ้อมดี เราก็ไปคาดหวังอย่างสูงส่งว่าเดี๋ยวรอบแข่งมันก็จะดีเหมือนรอบซ้อม ซึ่งจริงๆแล้วอันนั้นคือการออกรอบซ้อมที่ผิดวัตถุประสงค์อย่างร้ายแรง แล้วโดยส่วนใหญ่จะส่งผลเสีย ถ้าไม่ดีก็ทำให้เราสูญเสียความมั่นใจ ถ้าดีก็ทำให้เราเหมือนกับว่า over confidence หรือมั่นใจมากเกินไป เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันจริงส่วนใหญ่แล้วจะเป็นผลที่ไม่น่าจะสู้ดีนัก จริงๆแล้ววัตถุประสงค์ของรอบซ้อมเนี่ยจริงๆแล้วก็มีหลายอย่างนะครับ ยกตัวอย่างเช่นไป warm up ร่างกายเฉยๆนะไปเพื่อให้ร่างกายมันขยับขยับเราอาจจะไม่เล่นกอล์ฟมานานก็ไปขยับแข้งขยับขาสักนิดหน่อยโดยไม่ต้องสนใจผลลัพธ์ ตรวจสภาพสนามครับเป็นไปได้เออสภาพดีไหมช่วงนี้เป็นยังไงกินเร็วหรือเปล่า หลุมนั้นหลุมนี้นะครับแฟร์เวย์แข็งนะกรีนหลุมนั้นกำลังทำมี top ทรง topsoil เราก็จะได้เตรียมตัวเตรียมใจตรวจสอบสภาพสนามซะให้เรียบร้อย หรือแม้กระทั่งวางแผนการเล่น ซึ่งน่าจะเป็นวัตถุประสงค์หลักนะครับว่าหลุมแต่ละหลุมเราจะวางแผนการเล่นอย่างไร ออกด้วย driver ไหมหรือไม้สามก็พอ พาร์สามหลุมนี้หลุมนั้นจะควรจะเล่นเหล็กอะไร เราจะได้รู้ว่าเราต้องไปซ้อมเหล็กอะไร เพื่อจะมาเล่นในวันแข่งจริงนะครับหรือแม้แต่กระทั่งไปซึมซับบรรยากาศแค่นั้นเองครับ ไม่เคยไปเล่นสนามนี้ไปซึมซับบรรยากาศแหมสนามนี้โอ้โหลมเริ่มโปร่งโล่งสบาย เราจะได้รู้ว่าเราต้องการต้องรับมืออย่างไร ในกรณีที่ถ้าเกิดว่าไปเล่นแล้วโอ้โหมันอับ มันมีความร้อนแน่ๆเลยมาเล่นจริงๆ น่าจะเป็นอากาศที่อบอ้าว เราจะได้เตรียมตัวเตรียมใจนะครับ อันนี้คือวัตถุประสงค์หลัก จัสตินโรสนะครับเคยพูดถึงการแข่งขัน พี จี เอ Championship นะครับเมื่อปี สองพันสิบแปด ไว้ว่ารอบซ้อมในการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ปีนั้นเนี่ยเขาไม่ได้ตีเลยสักลูก เขาไปเพื่อที่จะวางกลยุทธ์ในการแข่งว่าแต่ละหลุมกลยุทธ์ของเขาที่ถูกต้องในแต่ละหลุมคืออะไร เขาบอกว่าการที่เขาตีเนี่ยบางครั้งมันทำให้เขา concentrate กับลูก แล้วลืมที่จะสังเกตนะครับบริเวณพื้นที่บางพื้นที่ที่อยู่ในหลุมนั้นๆ ว่าอะไรที่ควรระวังนะครับ แล้วมันมีอะไรที่สามารถจะเป็นหลุมที่เล่นเกมบุกได้ หรือหลุมนี้ต้องเล่นเกมรับ หรือแม้กระทั่งอาจจะเกิดการ bias ครับว่าหลุมนี้พอดีวันซ้อมมันออกมาไม่ค่อยดี ตีไม่ค่อยได้ กลายเป็นเรื่องของเป็นการความคิดในแง่ลบ เมื่อเจอวันจริงปั๊บหลุมนี้เราจำได้ว่ารอบซ้อมมันออกมาไม่ดี เขาก็เลยตัดสินใจว่ารอบนั้นคือไม่มีการตีลูก แต่เดินครับเดินทุกหลุม สังเกตบรรยากาศ สังเกตหลุม สังเกตแนว layout สังเกต condition สังเกตสภาพสนามว่าเป็นอย่างไร เพื่อที่จะรับมือในวันแข่งขันจริง เพราะฉะนั้นถ้าเรามี practice round ไม่ว่าจะด้วยวัตถุประสงค์ใดก็ตามทัวร์นาเมนต์นะครับ local ธรรมดาเล่นเป็นการแข่งขันระหว่างรุ่นในการเรียน หรือแม้กระทั่งทัวร์นาเมนต์นะครับประจำคลับ หรือกอล์ฟคลับนั้นๆที่ท่านเป็นสมาชิกอยู่ อะไรก็แล้วแต่ ถ้าเรามีวัตถุประสงค์ที่ถูกต้อง ผมเชื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์กับท่านในวันแข่งจริง วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ The อาร์ จี City Golf Club นะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำและพบกับผมในช่วงของ He Said ในสัปดาห์ถัดๆไปครับ
ช่วง He said She said สนับสนุนโดย น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง